เคาะลูกหนังกับจ่าแตงรายการที่จะมาเล่าข่าวแล้วก็มาขยี้ประเด็นสำคัญประจำวันนะครับทาง toonunited นะครับวันนี้ผมก็เอา2ข่าวมาฝากนะครับเพราะว่าค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ถือว่ามีข่าวค่อนข้างจะเงียบนะครับนอกจากเรื่องราวของศึกเนชั่นลีกนะครับที่สเปนทีมชาติสเปนนะครับก็ได้แชมป์ไปครองหลังจากที่สามารถเอาชนะทางด้านของทีมชาติโครเอเชียนะครับในการดวลจุดโทษไปได้5-4แต่ก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างจะชวนหลับเหลือเกินนะครับเพราะว่าเป็นเกมเขาเรียกว่าสวแข่งกันนะครับเป็นเกมสูงวัยกันจริงๆนะครับของนักเตะทั้ง2ทีมที่แบบว่าไม่ได้มีความสนุกอะไรมากมายนะครับเรามาอัปเดตเรื่องของตลาดซื้อขายนะครับคราวนี้เป็นทางฝากฝั่งของทีมที่เพิ่งได้ทริปเปิลแชมป์ในฤดูกาลล่าสุดมานะครับอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็ดูแล้วว่าตลาด ล่าสุดตลาดที่ถึงนี้นะครับนักเตะรายแรกของพวกเขาเนี่ยอาจจะเป็นนักเตะกองหลังนะครับที่มีนามว่ายอสโก กวาดิโอนะครับเป็นกองหลังดาวรุ่งนะครับทีมชาติโครเอเชียที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับกับทีมชาติก็ดีหรือว่ากับต้นสังกัดอย่างอาร์เบไลซิกก็ดีนะครับซึ่งตามรายงานนะครับก็ได้ระบุว่าทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่พร้อมที่จะทุ่มนะครับในราคาสูงถึง 80-85 ล้านยูโรเลยนะครับแต่ก็มีอีกสื่อเจ้าหนึ่งนะครับอีกสื่ออีกด้านหนึ่งก็ได้บอกว่าทางฝากฝั่งของอาร์เบไลซิกเนี่ยได้มีการตั้งค่าตัวนะครับของยอสโก กวาดิโอไว้สูงถึง100 ล้านยูโรเลยนะครับก็ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างจะแรงเอาเรื่องอยู่พอสมควรนะครับการเข้ามาของยอสโก กวาดิโอก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ส่งผลดีต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ในยุคของเป๊ป กวาดิโอลาที่ตอนนี้เล่นหลัง3เอามากนะครับเพราะหลังจากที่เป๊ป กวาดิโอลานี้ทำการกำจัดหรือว่าถีบหัวส่งทางด้านของชาวกานเซโลนะครับแบ็กซ้ายประจำทีมไปออกไปเนี่ยก็ทำให้มีการปรับทัพเป็นการเล่นหลัง3นะครับแล้วก็เซนเตอร์ทางฝั่งซ้ายเนี่ยมีแค่เพียงคนเดียวเท่านั้นนั่นคือทางด้านของเนธานอาเก้นะครับและถ้าเกิดว่าได้ทางด้านของยอสโก กวาดิโอเนี่ยมาสลับสับเปลี่ยนหรือมาเป็นตัวจริงแทนนาธานอาเก้ก็ดีหรืออย่างไรก็ตามแต่ก็ต้องบอกว่าจะทำให้เกมรับของแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่บอกเลยว่าดูดีขึ้นมาทันตาเห็นนะครับแต่ก็ต้องดูกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยซิตี้จะทุ่มด้วยราคานี้หรือว่าจะต้องบวกไปถึง100 ล้านยูโรหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องมาติดตามกันอีกทีนึงแต่บอกตรงๆว่าเรื่องเงินคงไม่ใช่เรื่องปัญหาของทางฝากฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างแน่นอนหากว่าเป๊ป กวาดิโอลาจะเอาซะอย่างนะครับผมบอกเลยว่าบอร์ดบริหารจัดให้ทันทีนะครับแล้วก็มีข่าวส่งท้ายนะครับเป็น ข่าวน่ารักน่ารักสักเล็กน้อยด้วยกันนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวมาจาก Instagram ของลุคชอนะครับก็ได้โพสต์ภาพนะครับ โพสต์ภาพถ่ายรูปคู่กับ2ซูเปอร์สตาร์ทีมชาติอังกฤษนะครับทั้งในส่วนทั้งแฮร์รี่เคนนะครับแล้วก็ทางด้านของเดแคลน ไรซ์นะครับซึ่งทั้งสองคนนี้ก็มีข่าว ซื้อขายนะครับกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาหลายต่อหลายปีนะครับแต่ในซัมเมอร์นี้ก็ถือว่ามีข่าวรุนแรงมากที่สุดนะครับซึ่งได้โพสต์ภาพทางลุคชอเนี่ยได้โพสต์ภาพอินสตาแกรมนี้นะครับพร้อมกับแคปชั่นว่าแคริงตันทัวร์นั่นเองนะครับเนื่องจากว่าทีมชาติอังกฤษนะครับที่จะมีโปรแกรม แข่งในค่ำคืนนี้ค่ำคืนวันจันทร์ที่เจอกับนอร์ทมาซิโดเนียเนี่ยก็ได้มาเก็บตัวที่แคริงตันนะครับเนื่องจากว่ามาเตะทีมชาติอังกฤษเนี่ยจะมาเตะที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดเพราะว่าที่สนามเวมบลีย์สเตเดียมเนี่ยก็ได้มีการจัดคอนเสิร์ตนะครับของแฮร์รี่สไตล์นะครับก็เลยต้องโยกอังกฤษมาเตะกันที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะครับก็เลยเป็นเรื่องน่ารักเป็นภาพน่ารักน่ารักได้ทำให้แฟนผีทุกคนเนี่ยแอบจิ้นขึ้นมาทันทีนะครับแล้วก็มีบทสัมภาษณ์นะครับของฝากฝั่งลุคชอนะครับมาสักเล็กน้อยเขาก็ได้บอกว่าก็ได้พูดประมาณว่าผมชอบพวกเขาผมอยากให้เขาทั้งสองมาร่วมกับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วตัวเขาเองจะมาบอกว่าผมจะไม่โกหกผมกำลังพูดกับพวกเขาบอกกับพวกเขาว่าที่นี่เนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยดีแค่ไหนเพราะผมรู้ว่าคุณภาพของพวกเขาเนี่ยเป็นอย่างไรและจะส่งต่อผลต่อทีมอย่างไรอันนี้ก็เป็นคำให้การหรือว่าคำให้สัมภาษณ์สั้นๆนะครับของทางฝากฝั่งลุคชอนะครับแล้วก็ทำให้มีแฟนผีเนี่ยเข้าไปเขาคอมเมนต์มากมายนะครับแล้วก็เป็นคอมเมนต์ที่บอกว่า agent ลุคชอ agent ชอเนี่ยได้เริ่มทำงานเลยครับก็ต้องดูกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วลุคชอและแฟนผีจะสมหวังหรือเปล่านะครับที่จะได้เห็นทั้งเดแคลน ไรซ์นะครับแล้วก็แฮร์รี่เคนมาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพียงแต่ว่าค่ำคืนนี้พวกเขาจะเล่นที่โอลด์แทฟฟอร์ดแต่ไม่ได้สวมเสื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสวมเสื้อทีมชาติอังกฤษลงสนามเจอกับนอร์ทมาซิโดเนียนั่นเองนะครับและนี่คือทั้งหมดของเคาะลูกหนังกับจ่าแตงนะครับที่จะมาพูดคุยประเด็นข่าวแล้วก็มาขยี้ประเด็นที่น่าสนใจประจำวันนะครับอย่าลืมที่กดติดตามกันไว้นะครับที่ toonunited แห่งนี้นะครับ